ดิว อริสรา สตรีเหล็ก พลิกวิกฤตสู่โอกาส สร้างปรากฏการณ์ไลฟ์สด 2 ล้านบาท สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวที่สร้างความประทับใจและแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน นั่นคือเส้นทางการต่อสู้ชีวิตของนักแสดงสาว ดิว อริสรา ทองบริสุทธิ์ ผู้ที่ก้าวผ่านมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ ทั้งปัญหาทางกฎหมายและภาระหนี้สิน แต่เธอก็เลือกที่จะลุกขึ้นยืนหยัดด้วยการกลับมาใช้ช่องทางไลฟ์สดขายของ เพื่อปลดเปลื้องหนี้สินทั้งหมด การกลับมาครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเดินหน้าแก้ปัญหา แต่ยังเป็นการประกาศศักดาความเข้มแข็งของเธออย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนและเบื้องหลังความสำเร็จที่น่าทึ่งนี้กันค่ะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ดิว อริสราต้องเผชิญกับข่าวคราวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคดีความที่ถูกเมวาสนาฟ้องร้องในข้อหายักยอกทรัพย์ ซึ่งเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้เธอยังต้องรับสภาพหนี้จากการนำสิ่งของไปจำนำ ทำให้ต้องแบกรับภาระทางการเงินจำนวนไม่น้อย ล่าสุดความโศกเศร้าครั้งใหญ่จากการสูญเสียคุณพ่อ วิชิตทองบริสุทธิ์ก็ถาโถมเข้ามาซ้ำเติม นับเป็นความเจ็บปวดที่แสนสาหัส เราได้เห็นเธอโพสต์ข้อความอาลัยคุณพ่อผ่านโซเชียลมีเดีย ท่ามกลางกำลังใจที่หลั่งไหลจากแฟนๆ และคนในวงการอย่างล้นหลาม เหตุการณ์เหล่านี้เองที่ผลักดันให้ดิวต้องกลับมาทบทวนชีวิต และหาหนทางที่จะก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็ง จากมรสุมชีวิตที่ถาโถมเข้าใส่ ดิว อริสราเลือกที่จะไม่จมปลักกับความเศร้าหรือปัญหา เธอตัดสินใจลุกขึ้นสู้ด้วยตัวเอง โดยหันกลับมาใช้สิ่งที่เธอถนัดอย่างการไลฟ์สดขายของบนแพลตฟอร์ม TikTok ซึ่งกลายเป็นช่องทางหลักในการระดมทุนเพื่อชำระหนี้สินที่เธอมีอยู่ การกลับมาครั้งนี้ได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้นจากแฟนคลับและผู้ติดตาม เธอเปิดใจเล่าถึงความตั้งใจในการไลฟ์สดครั้งนี้อย่างหมดเปลือก ว่าเป็นการหาเงินเพื่อนำไปชำระหนี้ทั้งหมดอย่างโปร่งใส และทุกคนที่ติดตามก็สามารถสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นของเธออย่างชัดเจน สิ่งที่น่าทึ่งคือ ยอดขายจากการไลฟ์สดเพียง 2 วันแรก ทะลุไปกว่า 2 ล้านบาท นี่คือเครื่องยืนยันถึงพลังใจและกำลังใจที่ทุกคนส่งให้เธออย่างแท้จริง ยอดขายมหาศาลนี้เป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้ดิวมีแรงฮึดสู้ต่อไป และเธอยังคงเดินหน้าไลฟ์สดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป้าหมายในการปลดหนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ หลายคนอาจตั้งคำถามว่า เหตุใดดิวจึงเลือกที่จะไลฟ์สดขายของด้วยตัวเอง แทนที่จะรับงานอีเวนต์หรืองานจากแบรนด์ต่างๆ ซึ่งน่าจะมีค่าตอบแทนสูงกว่า เธอได้เปิดใจถึงประเด็นนี้อย่างตรงไปตรงมาว่า แม้จะมีข้อเสนอจากแบรนด์ต่างๆ เข้ามามากมาย บางรายเสนอค่าจ้างสูงถึง 1 ล้านบาทต่อครั้ง แต่เธอก็ยังไม่รับงานเหล่านั้น เหตุผลที่ดิวให้ไว้คือ เธอยังไม่รู้สึกว่าตัวเองมีความเป็นมืออาชีพพอ ในการไลฟ์สดในนามของแบรนด์อื่น ๆ และที่สำคัญ เธอกังวลว่าหากรับงานหลายช่องทาง อาจทำให้ช่อง TikTok ของเธอโดนแบนได้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการไลฟ์สดหาเงินใช้หนี้ของเธอ เธอบอกว่าตอนนี้อยากโฟกัสไปที่การไลฟ์เพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้หนี้เป็นหลักก่อน ถือเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบและความตั้งใจที่ชัดเจนอย่างยิ่ง นอกจากนี้ดิวก็ยังคงพยายามหาเงินจากช่องทางอื่น ๆ อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการขายของแบรนด์เนมส่วนตัว หรือแม้กระทั่งการเซ้งร้านทำเล็บที่เธอเคยเปิด เพื่อรวบรวมเงินมาใช้หนี้ให้ได้มากที่สุด สิ่งเหล่านี้ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามและความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้จริง ๆ ค่ะ ท่ามกลางกระแสข่าวและปัญหาที่ถาโถมเข้ามา ดิว อริสราได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามจากทั้งแฟนคลับ เพื่อนพ้องในวงการ และประชาชนทั่วไปที่ติดตามข่าวสาร ซึ่งกำลังใจเหล่านี้เป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เธอลุกขึ้นสู้และเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็ง การกลับมาไลฟ์สดขายของเพื่อใช้หนี้ของดิว อริสรา ถือเป็นบทเรียนชีวิตที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง ความรับผิดชอบ และความมุ่งมั่นที่จะก้าวผ่านทุกอุปสรรค เธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้จะเจอเรื่องราวที่ยากลำบาก แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้และตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหา เราก็จะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ในที่สุดค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ และเราขอเป็นกำลังใจให้ดิว อริสรา สามารถผ่านพ้นเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ